ทูตนรกตอนมิคสัญญี บทประพันธ์ของพนมเทียนบทที่สี่สิบสอง รหัสซ้อนรหัส ครึ่งชั่วโมงต่อมาฤทธีมายืนใช้นิ้วคลึงยาระงับประสาทอยู่ภายใต้เงากำแพงเก่าๆหน้าศาลเจ้าพ่อดำบริเวณสี่แยกพระนก ลิ้มนั่งยองๆพุ้ยข้าวต้มอยู่ในร้านเล็กๆเยื้องไปอีกที่หนึ่ง ปากหมอคิ้วตุยๆแต่ตากลอกกลิ้งราวกับนกเข้าแมวจะเป็นเพียงไอ้ตีหน้าจืดๆสามัญคนหนึ่งที่กังวลอยู่แต่ในเรื่องกินโดยไม่สนใจกับใครทั้งสิ้นแต่จะกลายเป็นลายพาดกลอนไปในทันทีหากเหตุฉุกเฉินใดๆเกิดขึ้นจากนายของมัน ฤทธีนฤบาลผู้แยกตัวห่างไปอีกส่วนหนึ่ง น้อยหนาของลิ้มถูกแบ่งมานอนเย็นเฉียบอยู่ในกระเป๋ากางเกงของเขาลูกหนึ่งมันจะไม่ทำให้เขาเสียเปรียบหรือว่ากลายเป็นหมูเดินเข้าสู่อวยของใครนัก หากการเข้าไปพบตุงปักในครั้งนี้ จะมีความหมายอยู่ในทำนองนั้น ฤทธีตัดสินใจเด็ดขาดในการเผชิญกับคางคกจอมเจ้าเล่ห์ในคืนนี้ เขาจะต้องล้วงทุกสิ่งทุกอย่างที่กลืนอยู่ในพุงอันกว้างใหญ่ของตุงปักออกมาให้หมดสิ้น เจ้าตุงปักขยอกเอาความลึกลับซับซ้อนทั้งหลายแหล่ไว้ จุดทวารสำคัญที่จะไขเข้าไปสู่กิจกรรมแห่งวายร้ายของทูตนรกอย่างน้อยที่สุดเขาจะต้องเค้นออกมาให้ได้ว่าใครอันแท้จริงที่บงการอยู่เหนือมันในขณะนี้ ตุงปักแสดงอาการให้เห็นว่าได้เปลี่ยนอุดมคติอันเป็นตัวของมันเองไปแล้วโดยยอมกายลงเป็นตัวจักแข็งแรงให้แก่มหาวายร้ายผู้หมายทำลายล้างประเทศชาติที่มันเข้ามาทำงานหากินอยู่และก็เป็นประเทศชาติของเขาเสียด้วย หย่อนยาเม็ดนั้นเข้าปากกระเดือกผ่านลำคออันแห้งฝืดเข้าไปพอแน่ใจว่าตกถึงกระเพาะอดีตนายเรือเอกแห่งราชนาวีก็เคลื่อนออกจากที่ด้วยเลือดลมที่แล่นสู้ไปทั่วกายทุกส่วนอบอุ่นเต็มไปด้วยพลังงานแต่หัวใจเย็นกระด้างเหมือนน้ำกรดที่ถูกแช่อยู่ในทะเลน้ำแข็ง ในบรรดาหญิงจีนซึ่งวางแผงลอยเตี้ยๆขายดอกไม้ธูปเทียนอยู่สองฟากประตูเข้านั้นสายตาของฤทธีนฤบาลกวาดมาจับนิ่งอยู่ที่คนหนึ่งนางดูเหมือนจะชรากว่าทุกคนซ้ำยังตาบอดตาใสแต่บนมวยผมสีดอกเหลามีดอกจำปาทัดเด่นไม่ผิดไปจากการกระซิบบอกของลิ้มเขาตรงเข้าไปด้วยอาการปกติวางธนบัตรใบละยี่สิบลงไปบนฝ่ามือเหี่ยวของนางพร้อมกับกระซิบเบาที่สุด ไข่เค็ม นางชูศีรษะชันขึ้นพยายามจะใช้ดวงตาพิการทั้งสองเพ่งดูแล้วหยิบดอกไม้ธูปเทียนมัดเล็กๆส่งให้โดยไม่ได้ปริปากพูดคำใดออกมาเลยไม้ติ้วสำหรับเสี่ยงเซียมซีอันหนึ่งรัดด้วยกระดาษเงินชิ้นเล็กๆถูกมัดรวมมากับช่อดอกไม้นั้นด้วยเขาผละมาโดยเร็วเบียดกายหลบกลุ่มคนที่เข้าออกบังชิดมุมประตูทางเข้าศาลถอดไม้ติ้วออกโยนมัดดอกไม้ธูปเทียนลงไปในเข่งใส่เศษมูลฝอยใช้สายตาสำรวจรอบด้านอีกครั้งก่อนที่จะพิจารณาสัญญาลับที่เขาซื้อได้จากนายทวารด่านแรกของตุงปัก ติ้วอันนั้นตรงกับหมายเลขสิบสาม สวยบรรลัยจากอะไรเช่นนั้นเขาคิดทั้งทั้งที่ยังไม่สามารถจะเข้าใจรหัสในอันดับต่อไปได้ กระดาษสีเงินอีกชิ้นหนึ่งที่พันมากับก้านติ้วถูกบรรจงคลี่ออกมาอย่างระมัดระวัง อักษรสีม่วงตัวโรมันไนท์ผสมอ่านเป็นภาษามาลายาเรียงถี่ยิบอยู่ในนั้นข้อความของมันทำให้เขาตะลึง เปล่าประโยชน์ที่คุณมุ่งหน้าเข้าไปพบตุงปักอันตรายแวดล้อมคุณอยู่ทุกฝีก้าวย่างในขณะนี้เปลี่ยนทิศกลับมาที่บลูบาร์แล้วคุณจะได้รู้ในสิ่งที่คุณต้องการรู้ ม่านตาของฤทธีนฤบาลหลี่ลง เขาทบทวนข้อความห้วนสั้นเต็มไปด้วยปริศนาเร้นลับนั้นตลบกลับไปมาหลายเที่ยวนี่ให้มีการใช้รหัสซ้อนกันขึ้นแล้วมันสอดแทรกเข้ามาในระหว่างรหัสเบิกทางของตุงปักเพื่อชิงดักหน้ามาถึงเขาเสียก่อนมันหมายถึงอะไรจะไม่ใช่หมายถึงว่าการเล็ดลอดเข้ามาเพื่อหมายพบตุงปักของเขาขณะนี้กำลังตกอยู่ในสายตาของใครคนหนึ่งทุกระยะดอกหรือการเตือนให้เขาระวังตัวและเลิกล้มความคิดที่จะเข้าไปพบตุงปักนั้นเล่าเป็นคำเตือนที่แฝงเล่ห์ในซับซ้อนเช่นไรไว้บ้างสมองของฤทธีหมุนเป็นลูกข่าง เปลี่ยนทิศกลับมาที่บลูบาร์แล้วคุณจะได้รู้ในสิ่งที่คุณต้องการรู้เขาพึมพำข้อความประโยคหลังบลูบาร์ เขาคิดได้อย่างทันด่วนนั้นมันคือสถานีย่อยๆที่เขาคอยผู้นำทางเข้าไปพบตุงปักเมื่อคืนวานและก่อนหน้านั้นเล็กน้อยได้ถูกสายลับของพวกนอกกฎหมายคณะหนึ่งสกัดหน้านำไปพบกับสาวในตาสีน้ำตาลผู้ลึกลับหล่อนคือระยับผู้ซึ่งเขาไม่สามารถจะหาความกระจ่างชัดในหล่อนได้แม้จะขอร้องให้หน่วยสืบราชการลับเข้าทำการค้นหาอีกแรงหนึ่ง ใจกลางของแผ่นกระดาษขนาดซองบุหรี่นั้นเมื่อพบกับไอร้อนจากเปลวไฟของไม้ขีดไฟแช็กลายมีลักษณะเป็นพรายน้ำของภาพสามเหลี่ยมก็ปรากฏรางๆยืนยันแน่ชัดว่าเป็นข่าวที่มาจากเอเย่นนอกกฎหมายซึ่งเรียกตนเองเป็นโค้ดว่าทัพสมิงคลาโดยไม่ได้แปลกปลอมไป พวกทัพสมิงคลาหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือระยับผู้ลึกลับกำลังเดินแต้มพิสดารอะไรอยู่กับเขาบัดนี้สิ่งที่เขาพอจะค้นได้ประการเดียวในขณะนี้ก็คือระยับเป็นคนละฝ่ายกับตุงปักฉะนั้นข่าวใดๆก็ตามเกี่ยวกับตุงปักที่เขาได้รับจากพวกทัพสมิงคลาแม้จะเล่ห์กลอุบายซ้อนไว้อีกเช่นไรก็ควรที่จะรับฟังไว้ได้บ้าง สอดกระดาษชิ้นนั้นเก็บไว้ใต้ปกเสื้อเขาไม่ได้กลับหลังเช่นคำเตือนของระยับหากแต่ตรงไปที่โรงแจ อันมัวตลบไปด้วยควันธูปและเสียงแซ่สนั่นของติ้วที่แข่งกันเขย่าโยนไม้ติ้วลงไปบนโต๊ะเตี้ยตรงหน้าฮกเกี้ยนมีอายุหนวดบนโค้งเป็นเขี้ยวตะขาบศีรษะมีผมหลอมแหลมมองเห็นหนังหัวเหลืองชัดผู้ทำหน้าที่จ่ายใบนำทางหมายเลขติ้ว มันไม่ได้สนใจกับเขาเอื้อมมือราวกับตีนแรงมาคว้าติ้วไปดูหมายเลขแต่แล้วก็ชะงักชำเลืองตาลึกโหลขึ้นมองดูเขาเพเยอยิ้มเห็นฟันเหลืองอ๋อยมีจุดดำด่างสองซีกโผล่พ้นริมฝีปากออกมา สัญญาณเบิกทางอยู่ที่หมายเลขในไม้ติ้วนั่นเอง เพื่อตัดเวลาฤทธีร่อนธนบัตรจำนวนหนึ่งตามติดไปมันตะปบอย่างกระหายและเอื้อมมือยาวเหยียดไปเคาะระฆังเล็กๆที่แขวนอยู่เบื้องหลังมีเสียงกังวานขึ้นครั้งหนึ่งส่วนสายตาก็คงจ้องจับอยู่ในหน้าของเขา ฤทธียืนดูดบุหรี่ด้วยความอึดอัดใจอีกครู่เดียวเงาของชายจีนแต่งกายสีทึบหน้าตาไม่น่าไว้วางใจก็โผล่ลับล่อออกมาจากเสาใหญ่เบื้องหลังฮกเกี้ยนผู้นั้น เจ้าแร้งแก่ผงกศีรษะให้เขาแช่มช้าแทนคำพูดแล้วผายมือเป็นเครื่องหมายให้เขาตามลิ้วล้อของมันไป ทะลุประตูหลังออกไปเป็นโรงพระจีนติดต่อกับสถานวิเวกสำหรับจำศีล หนทางสำหรับผ่านเข้าแคบและเตี้ยมีแสงสลัวสลัวจากโคมเต็งลังที่แขวนอยู่หน้าประตู และเปลวเทียนไขอันพลอมแพลมอยู่เท่านั้นควันธูปและเครื่องบูชาฉุนเกิกแสบตาแสบจมูกไปหมดเสียงเคาะกะโหลกกะลาเนื่องในพิธีอะไรที่เขาไม่อาจจะทราบได้ดังอยู่เป็นระยะที่ผ่านไปฟังสะบัดร้อนสะบัดหนาวพิกลอยู่นรกจีนอันเต็มไปด้วยความลี้ลับระอุกลิ่นภัยอันตรายมืดเช่นนี้ เขาเคยทะลวงผ่านมาแล้วทั้งในมาเก๊าฮ่องกงและแม้กระทั่งสิงคโปร์ประสาทจะกร้าวแข็งเคยชินเช่นไรมันก็ยังเรียกความเย็นเยียบสถานเข้าขั้วหัวใจได้พอดู เท้าเขาก้าวตามหลังคนนำร่องไปเว้นระยะพอที่จะเพ่นเข้าตะครุบมันได้ทันการสายตาทำประโยชน์ในการค้นหาสรรพสิ่งรอบด้านส่วนหูก็สดับฟังเสียงเคาะประหลาดนั้นอย่างอึดอัดใจใครจะรู้ได้ถ้าหากนั่นเป็นสัญญาณบอกข่าวอะไรสักอย่างหนึ่ง